ครับผมร้าน CST Auto ครับ ที่ร้านส่วนใหญ่ขายเกี่ยวกับรถยุโรป มีพวกเบนซ์ BM วอลโว่โฟล์คช่วงล่างสำหรับรถยนต์ แล้วก็ชุดซ่อมเกียร์ออโต้ ทุกยี่ห้อของรถญี่ปุ่นและยุโรป Koni นี่ <coughs> ถ้าเป็นช่าง รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะรู้จักดี เพราะว่า Koni เนี่ยมันมีหลายแบบให้เราเลือก ข้อดีของ Koni ก็คือสามารถปรับได้ มีความอ่อนกับแข็งได้ เราเลือกใช้ได้2-3แบบได้เลย ร้านอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนหลวง เลขที่40 บาท